เชื้อโรคเชื้อรานะคะ ที่เขาซุกอยู่กระซอกนี้นะคะ เพื่อนๆบีบออกมาอย่างนี้เลย กระซอกใบค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ฝนตกบ่อยมากๆค่ะจะทำให้ต้นไม้พืชผักของเรา มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ใบช้ำแถมบางต้นนะคะ เป็นมากค่ะใบเน่าเลยค่ะเห็นอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ จะทำให้ดินของเราเป็นกรดค่ะ เวลามีแดดแดดก็จัดค่ะทำให้เพลี้ยไฟค่ะระบาดเยอะมากๆเนี่ยใบกุหลาบค่ะใบหงิกใบงออย่างนี้นะคะใบเล็กใบกูดเด็ดทิ้งเลยค่ะมีเพลี้ยไฟมากวนค่ะเห็นไหมก็ก็กำจัดอย่างนี้เลย ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ จะทำให้ดอกกุหลาบของเพื่อนๆน่ะ เล็กแล้วก็หดค่ะ ไม่โตปลูกมะเขือนะคะ นี่ฝนตกบ่อยมาแล้วเชื้อราค่ะทุกคนเห็นอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะทุกคนชื้นนานค่ะเจอน้ำฝนนะน้ำฝนนี่ก็จะมีกรดค่ะเพื่อนๆจ๋าตกนานก็จะทำให้รากพืชของเรานะ รากเน่ามีเชื้อราดูพริกแม่ก้อยกำลังดกๆค่ะแม่ก้อยมาสังเกตแหม ตกสองสามวันค่ะ ขึ้นเหลืองอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะแสดงว่าเชื้อราในดินเยอะนะคะ ใบเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นเด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะโอ้เหลืองน้อยมากค่ะเพื่อนๆโอ้กล้วยไม้ของแม่ก้อยค่ะ ก็มีอาการนะ ใบจุดนะคะ ใบจุดดำค่ะ หรือบางท่านจะเรียกโรคเน่าดำนะโอ้ก็มีแมลงมากัดด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้เชื้อราเยอะค่ะ ช่วงนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะ ในการไล่มด ไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ แถมยังบำรุงพืชผักให้สวยนะคะ กลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากๆค่ะ ต้นไม้ของเรามีอาการใบเหลือง ใบจุด ใบด่าง ใบหงิก ใบงอ ใบช้ำนะ และยังเกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ แก้ปัญหาทุกอย่างง่าย ๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้ค่ะ เป็นมะนาวนะคะ เป็นปูนแดงนะคะ กินหมากของคุณยายนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากๆนะคะ ปูนแดงทำมาจากเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ขมิ้นค่ะเผารวมกันจนได้สีแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะกล้วยไม้ของใครมีโรคเน่าดำมะนาวมีรานะคะทำให้มะนาวของเรานะจากที่ผลสวยๆนะกลายเป็นจุดๆแล้วก็ขึ้นราดำนะแก้ง่ายๆด้วยปูนแดงเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะน้ำยาล้างจานค่ะผงชูรสค่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเตรียมน้ำสะอาดมาเลยนะคะสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรนะคะได้เลยนะคะ
ฝนตกบ่อยอย่าไว้ใจ
ไว้ใจค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แก้อาการใบหงิกใบงอไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะมะนาวค่ะแม่ก้อยฝานมาแล้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ของดีจริงเลยค่ะ มะนาวนะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ มีทั้งกรดซิตริกแล้วก็กรดมาลิกไล่มดไล่หนอนไล่แมลง แถมยังมีฤทธิ์เป็นด่างๆด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ
แถมมะนาวนะคะยังกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินและที่ใบพืชอย่างง่ายๆเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปให้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าของดีจริงเลยค่ะ หอมมากมีน้ำมันหอมระเหยด้วยค่ะทำให้พืชของเรานะคะ
ทำ
เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะ เก็บผลผลิตได้ยาวนานค่ะ ด้วยมะนาวเลยจ้า
โอเค
พืชใบใหญ่ใบมันวาวสวยนะคะ ด้วยมะนาวเลยนะคะ
ปูนแดงกินหมากของคุณยายค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เด็ดขาดมากนะ ปูนแดงนี่มีส่วนผสมของเปลือกหอยมีแคลเซียมสูงและยังมีขมิ้นด้วยนะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติเลย เราใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ เพื่อนๆมันก็ละลายลงไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยค่ะ ของดีจริงเลย โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าอีกช้อนหนึ่งค่ะ ละลายลงไปในน้ำอาการพริกเน่าพริกใบหงิกใบงอนะคะมะนาวเป็นโรคแคงเกอร์ค่ะมะเขือเป็นโรคก้นดำนะคะเพื่อนๆค่ะใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนจ๋าใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะเร่งรากนะคะทำให้พืชฟื้นตัวเร็วนะคะเร่งการติดดอกออกผลติดดอกแล้วนะคะขั้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังช่วยได้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะลงไปนะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยยี่สิบลิตรนะสองช้อนเลยค่ะทุกคน
แก้ค่ะ
กำจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดค่ะหอยทากเริ่มเยอะแล้วนะคะฝนตกอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋านี้เลยกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยยาล้างจานเลยนะคะฉีดพ่นไปโดนหนอนเพลี้ยค่ะเขาไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะ แล้วก็ใส่สามช้อนนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรแบบเร่งด่วนนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะแต่ถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะไม่รีบร้อนอะไรนะคะสามารถพักไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะและเมื่อครบหนึ่งคืนค่ะนี่น้ำปูนแดงของเพื่อนก็จะใสปิ๊งอย่างนี้นะคะฉีดพ่นได้ดีเช่นกันนะคะสามารถฉีดพ่นไปที่ยอดพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะช่วงที่พืชแตกใบแตกยอดใหม่นะคะเสร็จแล้วนะคะแม่ก็มีสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆพ่นต้นไม้พืชผักของเราเลยไล่เพลี้ยไฟไล่แดงนะคะกำจัดหอยทากตัวร้ายๆเชื้อโรคเชื้อราค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้สวย <laughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆขาฉีดพ่นเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะหลังฝนตกค่ะฉีดพ่นเลยค่ะหลังฝนตกสักสิบหรือสิบห้านาทีนะคะฉีดพ่นเลยค่ะบนใบใต้ใบแล้วก็ที่หน้าดินนะคะเพื่อนๆจ๋ากล้วยไม้ของใครนะคะนี่ช่วงนี้เจอเชื้อราค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเน้นไปที่รากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะกล้วยไม้นะคะเป็นพืชที่ดูดน้ำนะคะเข้ารากนะคะบำรุงตัวนี่ช้ามากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าควรเน้นนะคะใช้สูตรนี้นะคะ ราดรดไปที่วัสดุปลูกค่ะให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะปุ๋ยกล้วยไม้ให้ตอนไหนคะแนะนำให้ใช้ช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ สูตรนี้เลยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินนะคะ ให้กล้วยไม้นะคะ สวยเสมอออกดอกดกตลอดทั้งปีนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางใบกล้วยไม้นะคะ แก้อาการใบกล้วยไม้หรือใบพืชต่างๆนะคะ มีเชื้อรากินนะคะ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ มาดูวิธีทำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมะนาวนะคะ เพื่อนๆฝานมาครึ่งซีกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็บีบๆให้ให้น้ำเขาออกมาค่ะ เพื่อนๆอย่างนี้นะคะ นี่อ่ะทำให้ใบพืชใบมันวาวสวยแข็งแรงนะคะ ยังกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ด้วยทำอย่างนี้ค่ะ มีมะนาวค่ะ กล้วยไม้งามนี่เราก็ทำอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าง่ายๆเลยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย เพื่อนมันก็ใช้มะนาวที่บีบๆน้ำนะคะ ถูไปที่หน้าใบอย่างนี้เลยค่ะ ใบจะเขียวแข็งแรงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะคะกำจัดโรคเน่าดำนะคะ เชื้อราค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลย แถมยังทำให้ใบกล้วยไม้ของเพื่อนๆนะ ใบมันวาวสวยใบใหญ่ค่ะ ไม่มีอาการเชื้อรานะ เกาะอยู่ที่ใบค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ง่ายๆอย่างนี้เลย ต้องล้างออกไหมคะแม่ก้อยไม่ต้องล้างนะคะ เพื่อนๆค่ะทิ้งไว้เลยค่ะ ไม้โชว์ใบสวยนะคะทำแบบนี้ได้เช่นกันนะคะสิ่งนี้เลย นี่ให้ดูให้ดูช่อนี้ซะก่อน นี่จากที่ไม่ออกดอกค่ะ ตอนนี้นี่โอ้โหออกดอกชูช่อสวยอย่างนี้เลย ดูใบค่ะเพื่อนๆจ๋านี่รอยที่แม่ก้อยมาบีบมะนาวไว้เนี่ยเห็นเป็นเม็ดๆอย่างนี้ไหมคะเพื่อนๆก็บีบอย่างนี้เลยนะ บีบปุ๊บ เนี่ยน้ำมะนาวก็จะแตกออกมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าบีบอย่างนี้เลยเป็นเม็ดค้างๆอย่างนี้เนาะ มีน้ำมันหอมระเหยทำให้พืชของเราใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆส่วนก้านดอกไหนนะคะ ที่ดอกโรยไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ต้องเลี้ยงไว้นะคะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆ แก้อาการกล้วยไม้นะคะ หรือพืชต่างๆนะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆถูอย่างนี้เลยค่ะเขาจะหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียค่ะเพื่อนๆจ๋าถูอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใบไหนที่เป็นมากนะคะ สามารถตัดทิ้งได้เลยนะจ๊ะ กล้วยไม้นะ หน่อเดียวค่ะ ก้านเดียวค่ะ ตอนนี้โอ้โหบานเต็มกระถางเลย แตกหน่อดีค่ะเพื่อนจ๋าสวยอย่างง่ายๆเลย โอเค เร่งให้ถุงเงินถุงทองนะคะ แตกหน่อแตกใบได้เป็นอย่างดีค่ะ เร่งรากกำจัดเชื้อราอย่างง่ายๆเลยค่ะ นี่ไม่ค่อยได้ใบใหม่แล้วทุกคนนี่ ถุงเงินถุงทองค่ะ ให้ดูผลงานนะคะ เพื่อนๆดู ออกรากดีไหมเพื่อนๆดู โอ้โห รากทะลุอย่างนี้เพื่อนขาจานหรือชามด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ดินนะคะ หรือใส่ทรายนะคะ ลองที่ก้นกระถางอย่างนี้นะ นี่ น้องจะได้หากินเก่งๆจะได้แทงหน่อไวๆนะ บอนสีไม่โตต้นเล็กแค่แกนนะคะ ใบเหลืองใบช้ำใบเน่าค่ะ ฝนตกเยอะค่ะแม่ก้อยไม่แทงหน่อเลย หรือแทงหน่อมาแล้วนะคะแม่ก้อยขาเน่าไปซะอย่างนั้นเลยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ดูฮกหลงแม่ก้อยเนี่ยนี่โอ้โหหลอดเพียบเลยค่ะทุกคนนี่สูตรนี้เลยค่ะ นี่ กรุงเดนมาร์กมากทุกคน บอนสีต้นเล็กแค่แกนนะคะ ไม่โตสักทีค่ะแม่ก้อยค่ะใช้สูตรนี้ได้เช่นกันเร่งรากนะคะ แก้อาการรากเน่าค่ะ แทงหลอดมาแล้วเอ้าทำไมหลอดเน่าคะแม่ก้อย สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย ต้นพริกของใครมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหมนี่จะเริ่มเหลืองๆแล้วเชื้อราค่ะเพื่อนจ๋าเชื้อรามาจากทางดินค่ะฝนตกเยอะดินแน่นนะคะเพื่อนๆพรวนดินเลยค่ะทุกคนค่ะอย่างนี้เลยให้ดินโป่งร่วนซุยค่ะระบายน้ำได้ดีมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทุกสูตรนะคะมาโรยที่หน้าดินได้เลยนะ แก้อาการพริกใบหงิกใบงอต้นเหลืองแค่แกนนะคะเชื้อโรคเชื้อราเยอะค่ะพรวนดินไปแล้วนะคะหรือใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะคุณจ๋ากระถางเลยค่ะเพื่อนๆก็ ราดอย่างนี้เลยกำจัดเชื้อราทางดินแบบเร่งด่วนนะคะแถมยังเป็นปุ๋ยนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคน เร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆค่ะไล่เพี้ยไฟไล่แดงไล่ขาวในพริกนะคะฉีดพ่นโดยสูตรนี้เลยค่ะพอเขาตกตะกอนดีนะคะนี่น้ำปูแดงจะใสอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปลูกกุหลาบไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะแม่ก้อยใบเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเจอด้วงเขาเรียกด้วงกุหลาบนะคะเห็นอย่างนี้นะคะเด็ดทิ้งเลยค่ะใบหงิกใบงอใบกูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ๋าเจอเพี้ยไฟเด็ดเหมือนกันค่ะแม่ก้อยจะบอกว่าเพื่อนๆเด็ดทิ้งอย่างนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นดอกกุหลาบเลยล่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยแม่ก้อยทดลองแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นผลมากแล้วก็อย่าลืมนะคะเขาออกดอกแล้วเพื่อนๆก็ตัด ตัดดอกที่โรยทิ้งเลยค่ะเพื่อนจ๋าอย่าเก็บดอกไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกกุหลาบค่ะอยากเห็นดอกค่ะฉีดพ่นสูตรนี้นะคะไล่เพลี้ยไฟไล่แดงเราก็ไล่ช่วงนะคะสามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้านะคะทุกคน ปลูกผักกินใบค่ะแม่ก้อยขาลาน้ำค้างในช่วงเช้าเยอะจังเลยตั๊กกะแตนก็มีค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมโอ้โหไล่ด้วยสูตรนี้นะคะทุกคน สำหรับเคลหรือผักใบที่ซ้อนๆกันอย่างนี้นะคะ เพื่อนขยันมาแหวกมาจับนะคะเพราะอาจจะมีแมลงมีเต่าทองมาซุกซ่อนอยู่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหเพียแป้งค่ะเพื่อนจ๋านี่ตัวขาวๆอย่างนี้นะคะฉีดพ่นเลยดูโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้กินมะเขือนะคะเห็นแล้วอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลยให้โดนเพี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆค่ะขาวๆอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋า กำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยไฟลายแดงจ้าหลุดไหมหลุดไหมแม่ก้อย โอ้ <laughs> หลุดเลยค่ะทุกคน เกลี้ยงไม่เหลือฝนตกค่ะ ไม่กี่วันค่ะเชื้อราเดินเต็มที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าแถมยังมีมดด้วยนะโอ้โหดูทำให้พืชของเรานะคะเหลืองแล้วก็จะเน่าตายด้วยนะคะเพื่อนจ๋าทีนี้เลยค่ะ ถ้ารดให้ชุ่มเลยค่ะจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยหอยทากได้ด้วยโอ้มดค่ะยัวเยียเต็มกระถางไปหมดเลยค่ะกำจัดมดแบบง่ายๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะกำจัดมดแบบง่ายๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเห็นมดตอนไหนก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะเลย เห็นผลไหมคะแม่ก้อยขา เพื่อนๆดู โอ้ไม่เหลือค่ะไปเลยค่ะเพื่อนๆแก้อาการพริกเน่าใบหงิกใบงอพริกต้นเหลืองแคะแกนไม่สวยนะคะพริกดกสวยนะคะผลใหญ่น้ำหนักดีใบเขียวแข็งแรงค่ะเรื่องการติดดอกออกผลแบบง่ายๆจ้า นี่ต้นกล้ามะเขือราชินีค่ะต้นเล็กๆค่ะแม่ก้อยก็ฉีดสูตรนี้เลยค่ะ
เร่งการติดดอกออกผลนะคะ แก้อาการมะนาวเป็นโรคแคงเกอร์ค่ะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ดู โรคแคงเกอร์ก็เกิดจากเชื้อราค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วลดทางดินก่อนนะคะ เชื้อราเน้นๆทางดินค่ะเพื่อนๆจ๋า เร่งเขียวโตเร็วทันใจไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะเน้นๆทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆไหนต้นเล็กแค่แกนเหลืองมากๆค่ะแม่ก้อย ได้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหมะเขือแม่ก้อยดกมากๆค่ะแต่ช่วงนี้นะคะฝนตกเยอะค่ะเพื่อนๆ
จัดเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆนะคะด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ
โอ้โหมะนาวแม่ก้อยดกมากทุกคนแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะต้นไม้ช่วงนี้นะคะเจอฝนตกบ่อยมากๆนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบายไปก่อนนะคะฝนตกบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน